วันนี้เราก็จะมาทำสอนการจองเราเที่ยวด้วยกันผ่าน Agoda เฟส 3 นะครับ เริ่มวันที่ 15 ตุลาเริ่มจองได้ ขั้นแรกเราเข้าไป Agoda ก่อนครับเว็บ Agoda นี่ครับ แล้วเราก็กรอกส่วนลด อันนี้ครับกรอกสมมติว่ากรอกเสร็จอ่ะเป็นอันนี้ครับ เราเข้าไปที่พักให้ค้นหาต่อไปที่พักความเหมือนกันเหมือนตอนนั้นเลย แต่ก็นะสมมติว่าไปเพชรบูรณ์ดูราคามีอันนี้นะครับ Hop In 306 บาท เข้าไปแล้วก็จอง กดจอง แล้วก็เนี่ยมันจะมีส่วนลดอยู่ 45% กดส่งอันนี้เข้าไปกดรหัส ภูมิ5กดเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เลือกเตียงเลือกอะไรเหมือนเดิมแล้วก็เลือกลูกศรจองกดนี่เลือกลูกศรจองปุ๊บ เลือกกดเลื่อนจองปุ๊บ ไอ้ตรงเนี้ย มันจะไม่เหมือนเดิมครับมันจะส่งข้อมูลเข้ามาให้เราชำระเงินในแอปกระเป๋าตังค์นี่ตรงนี้ครับ แล้วก็เข้ามาตรงเราเที่ยวด้วยกัน นี่ครับแล้วก็มันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ว่าให้เราตรวจสอบการชำระเงินมันจะเด้งมาตรงนี้เพราะว่าเราต้องมาจ่ายเงินในแอปกระเป๋าตังแทนกับที่เราโอนเข้าบัญชี นี่ครับแล้วก็ เนี่ยมันจะขึ้นมารายละเอียดเลยนี่เบอร์โทรศัพท์นี้ จังหวัด จองห้องสิทธิ์การจอง1สิทธิ์มูลค่ารถที่510แล้วก็กดถัดไปครับ นี่ครับแล้วก็ยืนยันการชำระเงินเสร็จก็จองได้เพราะว่าทางรีสอร์ทเขาว่า จะส่งมาให้เราโดยตรงเลยแล้วคือเราต้องจองกับทางรีสอร์ทโดยตรงเลยมันจะลดปัญหาเรื่องการ โกงเนาะครับผมมันก็ไม่มีอะไรตรวจสอบ โอเคครับเที่ยวให้สนุกครับเหลืออยู่ประมาณล้านกว่าสิทธิ์ขอบคุณครับ